เมื่อจอมฉีก MOU ไม่ยอมฉีก MOU ไทยกัมพูชา ทำไมพรรคการเมืองที่ถนัดฉีก MOU อย่างเพื่อไทยกลับไม่คิดจะยกเลิก MOU สี่สิบสี่ ที่เคยทำไว้กับกัมพูชาทำไมนายนพดลปัทมะกล้ารับรองว่าจะไม่เสียเกาะกูดทั้งๆที่ข้อเสนอของกัมพูชาใน MOU สี่สิบสี่ ลากเส้นผ่านกลางเกาะกูดและกินหน้าน้ำของไทยหากต้องสูญเสียพื้นที่เกาะกูดไปสูญเสียอาณาเขตทางทะเลไปจะคุ้มกันไหมกับปิโตรเลียมที่ยังไม่มีการพิสูจน์เลยว่ามีมากพอให้คุ้มค่ากับการลงทุนหรือไม่และหากขุดขึ้นมาคนไทยจะได้ใช้น้ำมันและก๊าซธรรมชาติถูกลงจริงหรือวันนี้เจ็ดดอกจิกจะสรุปให้ฟังครับก่อนการจัดตั้งรัฐบาลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พรรคเพื่อไทยเคยฉีก MOU กับพรรคก้าวไกลมาแล้วโดยเหตุผลว่าพรรคก้าวไกลไม่ยอมถอยเรื่องแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองแต่ในวันนี้ทำไมพรรคเพื่อไทยไม่ทำตามมติคณะรัฐมนตรีสมัยนายอภิสิทธิ์ที่เคยมีมติไว้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ให้ยกเลิก MOU สี่สิบสี่ เรื่องการเจรจาพื้นที่ทับซ้อนไทยกัมพูชาแถมยังจะยึด MOU ดังกล่าวใช้ในการเจรจากับกัมพูชาทั้งๆที่รู้ดีว่ากัมพูชาลากเส้นเขตไหล่ทวีปแบบตามใจชอบไม่เป็นไปตามกฎหมายสากลก็ยังจะยึด MOU สี่สิบสี่ มาใช้เจรจานอกจากนี้นายนพดลยังกล้าออกมาบอกว่าไม่เสียเกาะกูดแน่นอนนั้นไม่ต่างอะไรกับการโกหกคำโตๆเพราะรายละเอียดเรื่องไหล่เขตทวีปของกัมพูชาที่ระบุไว้ใน MOU สี่สิบสี่ ก็ลากเส้นผ่ากลางเกาะกูดแบบผิดหลักกฎหมายสากลแถมนายนพดลก็รู้ดีมาตลอดว่าในสมัยนายกยิ่งลักษณ์พรรคเพื่อไทยก็เดินหน้าเจรจากับกัมพูชาทั้งที่รัฐบาลก่อนหน้าของนายอภิสิทธิ์ได้มีมติยกเลิก MOU สี่สิบสี่ ไปแล้วแถมยังแอบไปเจรจากับฮุนเซนเรื่องแบ่งพื้นที่ทับซ้อนกันหลายรอบแบ่งผลประโยชน์กันบนโต๊ะครบถ้วนแต่ก็ต้องฝันสลายเพราะพลเอกประยุทธ์ยึดอำนาจเสียก่อนและการที่พรรคเพื่อไทยอ้างว่าต้องเจรจาเพื่อให้มีแหล่งน้ำมันดิบและก๊าซธรรมชาติใหม่ๆราคาจะได้ถูกลงเป็นการโฆษณาชวนเชื่อมัวเมาให้คล้อยตามเพราะจากอดีตถึงปัจจุบันประเทศไทยมีการขุดปิโตรเลียมเพิ่มขึ้นต่อเนื่องมาตลอดแต่ไม่เคยมีปีไหนเลยที่ราคาพลังงานจะถูกลงต่อให้เรามีน้ำมันดิบเพิ่มขึ้นราคาก็ยังแพงอยู่ดีเพราะไปอ้างอิงราคาน้ำมันตลาดสิงคโปร์และกรมเชื้อเพลิงก็เคยบอกไว้ว่าน้ำมันดิบในอ่าวไทยมีสารปนเปื้อนเยอะไม่มีโรงกลั่นในไทยกลั่นได้ต้องส่งออกไปขายต่างประเทศและพรรคเพื่อไทยเอาความมั่นใจที่ไหนมาบอกว่าหากมีแหล่งน้ำมันใหม่ราคาจะถูกลงส่วนที่อ้างว่ามีก๊าซธรรมชาติเพิ่มมากขึ้นราคาก๊าซจะถูกลงและค่าไฟก็จะถูกลงเพราะใช้ก๊าซธรรมชาติเป็นเชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้าเอาเข้าจริงๆก็ยังไม่รู้เลยว่าในพื้นที่ทับซ้อนจะมีแหล่งก๊าซมากพอที่จะคุ้มค่าต่อการลงทุนหรือไม่แถมกรมเชื้อเพลิงยังเคยบอกอีกว่าแหล่งก๊าซธรรมชาติทั้งอ่าวไทยมีลักษณะเป็นกระเปาะเล็กไม่เหมือนแหล่งก๊าซธรรมชาติขนาดใหญ่ของโลกที่มีลักษณะเป็นแอ่งขนาดใหญ่จึงทำให้ต้นทุนในการขุดเจาะและผลิตก๊าซของเราสูงกว่าที่อื่นเพราะเมื่อเป็นกระเปาะเล็กก็ต้องขุดหลุมเป็นจำนวนมากลงทุนแท่นขุดเจาะเยอะต้นทุนสูงราคาแก๊สที่ได้มาก็สูงตามแต่เพื่อไทยกลับขายฝันให้คนไทยเคลิ้มว่าราคาจะถูกลงหากเรายังปล่อยให้รัฐบาลเพื่อไทยของนักโทษชายชั้นสิบสี่เดินหน้าเจรจาแบ่งผลประโยชน์กับกัมพูชาแล้วเอาอธิปไตยของประเทศไปแลกสุดท้าย เราก็อาจจะเสียเกาะกูดเสียแหล่งท่องเที่ยวเสียอาณาเขตน่านน้ำในอ่าวไทยเพื่อไปแลกกับปิโตรเลียมที่คาดว่าจะมีแล้วมันเกิดไม่มีหรือมีน้อยจนไม่มีนักลงทุนอยากได้สัมปทานมันไม่คุ้มค่ากับคนไทยแน่นอนแต่อาจจะคุ้มค่าสำหรับตระกูลชินวัตรเพราะกว่าจะถึงวันนั้นตระกูลนี้คงได้ผลประโยชน์งวดแรกๆไปครบแล้วติดตามเจาะลึกแบบนี้ได้ที่เจ็ดดอกจิกครับ